แล้วเราก็จะมาดูขนมของห้างแล้วก็ลูมัชกันนะจ๊ะว่าไปซื้ออะไรมาบู มัชเมโล่ สอดไส้รวมรส นี้ มีสอดไส้ลิ้นจี่สอดไส้ช็อกโกแลตสอดไส้สตรอเบอรี่สอดไส้เมลอน ไม่มีกล้วยนะ แต่มีลูกกล้วย นี่ไส้รวม แล้วก็มัทฉะ อันนี้10 บาท แล้วก็มัทฉะ ที่จอย รสมัทฉะชาเขียว ขนมที่แพงที่สุดของวันนี้125 บาท ดึง เป็นช็อกโกแลตนะจ๊ะกูสองท่อนนะ น่ารับประทานที่สุดในโลกเข้าใจหรือเปล่า มันจะกินอันนี้ดีป่ะ ขนมที่น่ารับประทานที่สุดในโลกเลยเข้าใจบ้า20 บาทนะเนี่ยของกุลีโก มัทฉะ ฉันชอบกินมัทฉะ ฉันชอบกินมัทฉะที่สุดในโลก จริงเหรอ กินมัทฉะ มัทฉะ มัทฉะ อะไรคือมัทฉะ ก็ บาง200 กิโลแคลอรี่ อร่อยอะเธอ แบบรู้สึกเหมือนกินอะไรหรือปะ คือแค่ชาเขียวอะ ก็ใกล้เคียงอะก็กินแทนได้ เพราะว่า5 5 2 5 หาร9 กรัม มันเป็นซองแบบ แล้วก็ ไปกินก็มาเป็นหนึ่งอัน อ๋อไม่ใช่โอเคของแกเลย ไม่หมดเลยรสชาติแบบ กำลังโอเคอะแบบว่า น่ากำลังแบบโอเค แต่ข้างล่างเลยอ่ะ ก็ กินบ้าง ก็ หวาน ชามัทฉะกินยัง20 บาทนะ ไม่ให้เนาะ ไม่ให้ล็อกยามอ่ะ